สวัสดีครับ ขอนำเสนอโครงการอบรมออนไลน์ โปรแกรมช่วยงานด้านดนตรีนะครับ จากหลักสูตรดนตรีสากลภาควิชาดนตรีและศิลปะการแสดง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ขอเกริ่นนำว่าโครงการอบรมออนไลน์นี้เกิดขึ้นได้จากโรคภัยโควิดนะครับ ที่เราไม่สามารถร่วม สัมมนา สัมมนาปฏิบัติการที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เราก็เลย ย้ายวิธีการมาอบรมแบบออนไลน์เอานะครับ ซึ่งก็ มันอาจจะยากนิดหน่อยเพราะว่า ผมต้องเตรียมเนื้อหายัดใส่ในออนไลน์ แล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมก็อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานนะครับ นั่ง ดูคลิปกันนะครับ ซึ่งปัญหามันอาจจะเกิดขึ้น อย่างเช่น ตั้งค่าไม่ถูกต้องหรือว่า แต่ละคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีปัญหาหลากหลายมากนะครับ เราไม่สามารถแก้ไขให้ได้ทุกท่านนะครับ เราก็พยายามเอาเนื้อหาหลักๆในการ สัมมนาออนไลน์ให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ ในเนื้อหานะครับ ครั้งนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ การใช้งานโปรแกรม Sibelius เจ็ดจุดห้า หรืออาจจะเป็น เจ็ด นะครับก็จะเน้นเรื่อง basic เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องก็คือ Cubase ห้า นะครับ ก็คือโปรแกรมทำเพลงนะครับ สามารถทำเพลงได้อัดเสียงได้ แล้วก็ mix เสียงออกมาใช้งานได้นะครับ มาดูตัวอย่างนิดนึงว่า เนื้อหา PowerPoint นะครับ เป็นเช่นไรนะครับ อ่านะฮะ ในส่วนของ Sibelius นั้นนะครับ เราก็จะเรียนรู้เทคนิคเทคนิคเออไม่ใช่ เรียนรู้ basic Sibelius นะครับ ก็คือ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยที่สำคัญสำคัญในการผลิตโน้ตครับ รวมทั้งสาม สามเรื่องใหญ่ๆ คือผลิตโน้ต record นะครับ โน้ต record ก็คือ ในหนึ่งโน้ตเนี่ยจะมี โน้ต intro นะครับ มีเนื้อร้องมีคอร์ดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ บางคนอาจจะเรียกว่าโน้ตอิเล็กโทรนก็ได้นะครับ โน้ต คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ส่วนผลิตโน้ตสี่ชิ้นก็คือเบสกีตาร์กลอง เบสกีตาร์กลอง คีย์บอร์ดนะครับสี่ชิ้น อีกอันหนึ่งคือผลิตโน้ตแปดชิ้นครับ ก็เพิ่มมาอีกสี่ชิ้นครับ พวกเครื่องเป่าต่างๆ เช่นทรัมเป็ต ทรอมโบน ออลโตเทเนอร์นะครับ โปรแกรม Cubase นะครับ ก็จะให้เรียนรู้เรื่องการทำเพลงเบื้องต้นนะครับ ในการผลิตกลอง ผลิตเพลงแบบสี่ชิ้นนะครับ การบันทึกเสียงเบื้องต้นนะครับ กับเพลงสี่ชิ้นนี้ แล้วก็เอาเหล่านั้นนะครับ อาจจะใส่ plug-in นะครับ แล้วก็มีการ mix เสียงขึ้นมานะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็เนื้อหาประมาณนี้นะครับ โครงการอบรมออนไลน์ โปรแกรมช่วยงานด้านดนตรีนะครับ